สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพบกับคาราวานรถตีตู้ค่ะบ่ว่าเป็นโตโยต้าอีซูซุรถใช้งานสำหรับวิ่งส่งของ เป็นรถปีใหม่เด้อจ้า เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง ราคาพิเศษคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ อยู่ที่ห้าแสนหกค่ะ พร้อมดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า ถ้าประวัติดีฟรีดาวน์จ้า รถรุ่นนี้หน่อยแต่งหยังให้แน่หน่อยจะพาไปชมค่ะ ก็จะมีแม็กเดิมฝาครอบ แล้วก็แม็กแต่ง แล้วก็จะเป็นกระทะบรรทุก กระทะบรรทุก เสริมแหนบ แล้วก็ตีตู้ ตีตู้ใหม่ มาเบิ่งด้านหลังค่ะ ภายในกว้าง เป็นตู้ตี ตีตู้ใหม่ แม็กไลเนอร์ใหม่ เหมาะสำหรับบรรทุก เหมาะสำหรับเฮ็ดอาชีพ ในการวิ่งขนส่งค่ะ รถทุกคันการันตีถูกกฎหมายลงเล่ม ลงเอกสารที่ขนส่ง ลงวิศวะให้ฟรีจ้า รถทุกคันปี สองพันยี่สิบสอง รถเดิมๆ ไมล์เดิมๆบ่เคยก่อไมล์ค่ะบ่เคยชนบ่เคยตำบ่เคยน้ำท่วมค่ะ เครื่องเดิมๆจากโรงงานรับประกันเครื่องยนต์นานหนึ่งปีค่ะ ก่อนออกรถเราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ของเหลวให้ทุกคันค่ะ มักรุ่นใดแบบใดติดต่อมาได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สอง หก แปด เจ็ด เจ็ด ได้เด้อค่ะ รถทุกคันออกง่ายออกคนเดียวบ่ต้องใช้คนค้ำเอกสารบ่ยุ่งยากเกษตรกร มีรถเกี่ยวข้าวมีรถไถ มีรถหกล้อสามารถออกได้ผู้เดียวได้ค่ะ เซ็นสัญญาถึงบ้านบ่มีค่าใช้จ่ายส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ คราวหน้าน้อยสิพาไปชมรถคันใด ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ